เมื่อมีผู้มาซื้อของ มันจะนั่งสองขา ทำท่าไหว้คนซื้อ คนซื้อจะหัวเราะพอใจ ป้าแช่มพูดจาดี ใช้คำพูดไพเราะ แกยิ้มแย้มอ่อนน้อมกับคนซื้อ
เสาร์แม่ชวนปิ่นกับป่านไปเก็บผักที่ท้องนา ก่อนไปแม่เตือนปิ่นกับป่านว่า เดินไปนะอย่าวิ่ง แต่ปิ่นไม่ฟัง แอบกระซิบชวนป่านว่าป่านเราวิ่งแข่งกันไปเก็บดอกไม้กันไหมล่ะ ป่านบอกว่า ไม่หรอกพี่ แม่ไม่ให้วิ่ง ดังนั้น
ชีวิตคือธรรมชาติ ถ้ามนุษย์เราปฏิบัติตนโดยเข้าใจพื้นฐานร่างกายและเงื่อนไขของตนเองได้ คงจะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ไม่ต้องฝืนเงื่อนไขพื้นฐานของร่างกายจนทำให้เกิดปัญหาชีวิตตามมา โดยส่วนตัวแล้ว ผมเชื่อว่าโรคประสาทและโรคกระเพาะนั้นไม่มีเชื้อโรค ผมไม่